พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ โอ้โห เช้ามาหน้าตาสดใส สดใสเลยเหรอลูกนั่งที่สูงเลยเหรอฮะนั่งบนหลังคาเลย ขึ้นบนหลังคาเลยเหรอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย <laughs> ดูตาหล่อๆหน่อยเร็ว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 ดูตาหล่อๆหน่อยดูตาหล่อๆหน่อย <laughs> เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย ทุกคนเห็นแบบนี้คงจะ ดีใจนะคะพ่อใหญ่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะท่านได้ส่งอาหาร แมวนิ่วนะคะให้กับพ่อใหญ่ นะคะมีทั้งอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ดนะคะ ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ความเมตตาพ่อใหญ่นะคะแม่เกียงก็จะให้พ่อใหญ่แล้วก็ฟ้าใสกินกันนะคะ อาหารแมวนิ่วนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปได้เวลากินยากัน ป้อนยากันไปเร็วป้อนยาแล้วก็ให้น้ำเกลือกันนะ รู้ไหมลูกรู้ไหม เดี๋ยววันที่14หมอนัด ต้องไปหาหมออีกวันที่14นะลูกนะ เนี่ยถ้าเอาไว้โรงพยาบาลน่ะ พ่อใหญ่คงจะเครียดมากคงจะแบบว่า อาจจะเป็นอย่างอื่นไปนะคะทีนี้ ดีที่เราได้เอากลับมาเนาะยอมป้อนยายากเองเอาดีกว่า เอาเขากลับมาให้เขาอยู่ที่บ้านแล้วแบบอยู่ที่โล่งๆปลอดโปร่งอะไรเงี้ยค่ะเขาจะดีกว่า เฮ้ยหมาเห่าอะไรหมาเห่าอะไร พ่อใหญ่ฉี่ออกได้ปกติแล้วนะคะฉี่ออกเยอะด้วย พ่อใหญ่เก่งใช่ไหมลูกเก่งนะกินน้ำไม่เยอะนะลูกนะ กินน้ำไม่เยอะนะครับ ใครจะเก่งเท่าพ่อใหญ่เนี่ยฮะ ฮะ นั่งเฉยเลย นั่งเฉยเลยลูกเก่งมากเลย เก่งมากๆเลยใครจะเก่งเท่ากับหนู ใครจะเก่งเท่าพ่อใหญ่ลูก เก่งมากๆเลย ให้น้ำเกลือทุกวันนะคะเก่งมากๆนั่งนิ่งไม่ต้องจับด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย โชคดีมากที่พ่อใหญ่ไม่ดื้อนะคะเพราะว่าเขาขาดน้ำเยอะมากเลย เขาขาดน้ำเพราะกินน้ำน้อยหมอบอกนะคะเขากินน้ำน้อย หมอบอกว่าต้องให้น้ำเกลือทุกวันนะคุณแม่ เก่งมากๆลูก เก่งมากครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนวดหน่อย นวดคลึงๆให้น้ำเกลือมันแตกออกไปนะคะเพราะว่ามันเป็นก้อนหมอบอกว่าต้องคลึงๆด้วย เก่งมากลูก เก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวหน้าใช่เนี่ย เสร็จแล้ว ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่อ๋อขอบคุณครับครับลูกแม่รักลูกครับ แม่รักทุกๆชีวิตที่อยู่กับแม่นะลูกนะ ทุกๆชีวิตที่อยู่กับแม่แม่รักหมดเลย แม่ก็จะดูแลเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้นะลูกนะ ดูแลปกป้องพวกหนูเท่ากับที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ เท่ากับที่หัวใจของแม่คนหนึ่งจะทำกับดูแลลูกได้เนาะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมเออใช่ใช่ เออใช่คนเก่ง แม่จะดูแลปกป้องลูกๆเท่าที่ทำได้ เท่าที่ กำลัง มีกำลังกายแข็งแรงดูแลพวกหนู ไม่เอาลูกไม่เอาตัวหลูไม่เอาไม่เอา เออ แม่เกียงก็ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะพ่อแม่ก็เป็นห่วงว่าแม่เกียงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะแม่เกียงก็ กินไอ้นี่นะคะ กินแบรนด์ลังนกแม่นา ซื้อแบรนด์ลังนกให้นะคะแค่กินแบรนด์ลังนกก็รู้สึกสดชื่นนะ รู้สึกไม่เพลียมากนะคะแบรนด์ลังนกมันไม่คาวแม่เกียงกินได้ แม่เกียงต้องกราบขอบคุณแม่นามากๆเลยนะคะที่ซื้อแบรนด์ลังนกให้แม่เกียงได้กินนะคะ นะ ขอให้แม่นาสุขภาพแข็งแรงครับ โอ้ยจะหลับอีกแล้วไปไหนนะลูกๆไปไหนแล้วไปดูลูกฝั่งนี้ก่อนสิ ไผ่ทองแม่อยู่นี่ ตอนแรกแม่เรียกเขานะคะเขาวิ่งมาจากข้างในได้ยินเสียงแม่ แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ พอแม่เรียกไผ่ทองไผ่ทองแม่อยู่นี่เขาวิ่งดุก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 มาเลยนะคะ เขาวิ่งมาเลย แม่อยู่ฝั่งนี้ลูก เอ็นดูเขามากๆเลยไผ่ทองอ่ะ ระวังตกนะคะ ดวงเดือน ดวงเดือนแม่อยู่นี่ลูก ไผ่ทองนี่ไม่ได้เลยถ้าได้ยินเสียงแม่เขาจะเดินเนี่ยเดินมาจากข้างในเลยนะคะวิ่งดุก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 มาเลยนะคะ นึกภาพออกไหมเขาน่ารักมากเลยท่าวิ่งของเขาไม่ต้องปีนแล้วลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนะคะ เดี๋ยวตกนะคะไปไปเดี๋ยวแม่ไปฝั่งโน้นไปหา แตงกวา แตงกวาก็มา เดี๋ยวแม่ไปหานะคะลูกเดี๋ยวแม่ไปหานะ แตงร้าน ฟักทอง ฟักทองตัวใหญ่มากลูก เสร็จแล้วลูกได้ พ่อใหญ่เอ้ยลูกได้เสร็จแล้ว อนุญาตให้ลูกแล้วลูก อนุญาตให้ลูกแล้วลูกได้พ่อใหญ่ <laughs> นั่งเฉยเลย ฝั่งโน้นก็เรียก <laughs> เดี๋ยวแม่ไปหาลูกเดี๋ยวแม่ไปหา เดี๋ยวแม่ไปหานะคะ แม่เข้ามาในบ้าน <laughs> ลูกๆตามมา ไอ้ทองมาแล้ว ไอ้ทองตามแม่มาแล้ว มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว นี่พี่ข้าวสวยอยู่นี่มาเร็วมา <laughs> กล้าผ่านหน้าพี่ข้าวสวยเหรอ เดินตามแม่เหรอ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋นกน้อยเข้าฟ่าง นกน้อยเหมือนมากเลยเหมือนนกน้อยมากเลย เหมือนจริงๆเลยนะคะทุกคนเสียอย่างเดียวคือหางไม่เหมือนกันนะคะหางนกน้อยเขาจะหางกุด จ๊ะเอ๋ คนสวยเหรอคะ ไข่หวาน น้องไข่หวานเอ้ย แต่งตัวเหรอ แต่งตัวเหรอคะกลัวไม่สวยเหรอลูก เขาแต่งตัวใหญ่เลยดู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  ดู มือไม้มือเท้าสะอาดเลยนะ สีชมพูเชียว เท้าสะอาดเลย จ๊ะเอ๋ เหมือนมากเลยลูก <laughs> เหมือนพี่นกน้อยมากเลย พี่นกน้อยส่งหนูมาเหรอคะฮะ โซนกลางคืนนะไม่ค่อยจะนอนแต่กลางวันจะนอน กลางคืนไม่นอนนะคะกลางคืนกวนแม่ กวน กระโดดไปมา นอนไม่ได้ในกลางคืนเนี่ยฮะ นอนไม่ได้เลยแม่ กวน วัยกำลังซน ฟันนี่คมมากเลยนะคะ ฟันเขาอะ <laughs> เอ๊ะ นอนละ นอนละ มาทางนี้ ไปแล้ว ใต้เตียงแล้วนะคะ ไปไหมเอาไม่ไปไม่ไปเอามามามาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา จะไปหาพี่เขาใหม่ละไปละ เอ้าอะไรแวบๆสวย อะไรแวบๆไวมากเลย ไวจริงๆเลย เหมือนนกน้อยจริงๆเลยทุกคน หายคิดถึงเลยได้เห็นเจ้าคนเนี้ย เจ้าไข่หวานเนี่ยหายคิดถึงนกน้อยเลย ไปแล้ว วัยกำลังซนนะคะเขาก็อยู่ไม่เป็นสุขหรอก วิ่งไปวิ่งมา ล่อพี่ข้าวสวย ให้พี่ข้าวสวยกระโดดใส่เห็นพี่สวยเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว พี่ <laughs> ข้าวสวยเตรียมตัวแล้วน้องวิ่งเล่นใต้แล้วข้าวใหม่ก็มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะข้าวใหม่เขาก็เล่นกับน้อง วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้าวสวยมาแล้ว <laughs> ไม่ทันน้องหรอกลูกน้องเขาแข็งแรงกว่าหนู หนูไม่ทันน้องหรอกลูก ไม่ต้องไปทำน้องหรอกหนูไม่ทันน้อง เดี๋ยวก็ใส่เตรียมตัว เตรียมตัว หนึ่ง สอง สามโอ้โหล้มก่อนแล้วลูก สวยเอ้ยเตรียมจะทำน้องหนูล้มก่อนแล้วลูกทำน้องไม่ได้หรอกลูก แค่เตรียมจะทำน้องหนูก็ล้มแล้วหนูไม่ทันน้องหรอกลูก สงสารจัง ไม่ทันน้องหรอกลูก เล่นของหนูก็ได้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่เอาของเล่นมาให้อีกเวลาให้มีของเล่นจริงๆก็ไม่เล่นหรอกชอบเล่นใบโน่นใบนี่ชอบเล่นแบบถ้ามีอะไรตกหล่นลงมาเนี่ยชอบเล่นถ้าเป็นของเล่นจริงๆอ่ะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ไม่รู้ทำไม เนี่ยมาแล้วน้องมาใกล้แล้วน้องมาใกล้แล้ว วัยกำลังซน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ก็สวยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเดี๋ยวเจ็บตัวไม่ต้อง หมอบ หมอบ พอแล้วนะลูกนะพอแล้วแหละไม่ต้องไล่น้องแล้วนะลูกนะ พอแล้วนะคะ